เอา สีนี้นี้นี้ แต่มันพองอ่ะ นี่นะคะ เช็คการ์ดนะ จะได้ขายต่อได้
ให้การ์ดอยู่ข้างบนแล้วปะ
อันไหนอันเนี้ยเหรอ สีเขียว
เฮ้ยทำไมได้สีเขียวอ่ะ
เพราะว่าไม่มันยังไม่มีมันยังไม่ไม่ออกเขาบอกสีเขียวอันนั้นมัน
อ๋อ
อันนั้นมันบล็อกเก่าของเขา
อ๋อ ไหนดูสิ
อ้าวมันงออ่ะ
<laughs> ไหนดูซิมีอะไรบ้างในนี้
เย้
อุ้ยดีอ่ะได้สีเขียวอ่ะ
สีเขียว สีเขียวมันไม่มีพ็อปอะมีห่วงให้สีเขียวมันเป็นตัวมันเลย
ไหน อ๋อ แกะเลยเหรออันนี้แปลว่าเขียวชัวร์
ชัวร์
โอเค
ได้ตัวที่ชอบเลยอะ
เอ้ยได้ตัวที่อยากได้
<laughs> นี่
ไหนขอดูชัดๆหน่อยขอดูชัดๆหน่อยสิเธอ
อ๋อ <laughs> น้องน่ารักมากเลย
วันแม่อะไรคะพาแม่มาจุ่ม <laughs>
<laughs>